กดไงวะ เอ้ สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงหมายถึงอยู่ตรงนี้แหละแต่เดี๋ยวมาแป๊บนึง แป๊บเดียว คือ อยู่ตรงนี้แหละ เอางี้แจ้งทราบก่อนละกันก่อนที่จะหมดวัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ดังไม่ไหว <laughs> เสียงดังเหรอ จริงหรือเปล่า เอาวันนี้ขอ บอกทุกคนทราบก่อนละกันนะครับ วันนี้นะครับ ตัว กิฟต์ของ Service นะครับผมตัวนี้นะครับที่เป็น ของ
ไปแบบต้อง
แหนมไปกับชุดต่างๆนะครับผมจะบอกวันนี้คืนนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผมที่จะได้แหนมไปนะฮะที่จะได้ตัว แม็กขออนุญาต กดไว้ นี่เนาะ กดมากดทุกอัน ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งนะ เป็นของแหนมนะครับ เมื่อทุก คุณลูกค้า ใครนะครับผมที่ซื้อครบ700 บาทนะครับผมซื้อที่ครบ700 บาทนะครับผมก็จะได้อันนี้ไปเลยนะครับ เป็นของแหนมนะครับผมก็จะได้ตัวกิฟต์อันนี้ไปนะ Love Call นะครับผมเป็นของแหนมไปนะครับผมก็ครบ700 บาทครับ วันนี้คืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ หมดเที่ยงคืนนี้คือหมดแล้วนะครับผมไม่มีของแหนมอีกแล้วนะฮะก็ฝากไปด้วยครับผม แม็กปักมาให้ตรงนี้นะ ฝากจิ้มมาให้อะไรก็ได้นะครับ ครบ700 บาทนะครับ ได้อันนี้ไปเลย ใช่ปะ ครบ700 บาทปุ๊บได้ไปเลยนะ มันมีจำกัดนะครับผมก็รีบ รีบรีบลองดูนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่า มันหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้นะ ออก หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีกี่ชุด ไม่ทราบนะฮะ ใช่เป็นของแหนมไปนะครับผม ฮัลโหล ได้ยินเปล่าอ่ะพูดอย่างนี้ได้ยินปะ ทำไมแค่นี้ไม่ได้ยินหรือไง อ๋อได้ยินได้ยิน โอเคโอเคได้ยิน นี่นะครับอะไรมาตั้งไว้ให้เดี๋ยวเขา มาบอกว่ามาตั้งไม่ตั้งไว้ ตึง ตึงตึง ตึงตึง ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทุกอย่างนะครับผมที่มีในตะกร้านะฮะสามารถซื้อไปเป็นของซื้อปุ๊บ700 บาทปุ๊บได้นี่เลยกิฟตัวนี้นะครับได้ตัวกิฟตัวนี้ไปเลยนะครับผมนี่ ไง เลิศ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 ใช่ไหมเลิศใช่ไหม เอ้ย แห้งละ ซื้อถ้าเกิดจะซื้อ 1,400 อยากได้ของแถม2ชิ้นนะครับแนะนำให้เป็น2ครั้งนะครับผม700กับ700นะครับผมก็จะได้ของแถม2ชิ้นนั้นไปนะครับ ติดก่อนติดก่อน <laughs> ติดอย่างนี้ได้ปะ ขอยืมมือจกหน่อยโอ้ไฟมันเบามากเลยอะอยากได้ไฟแรงๆอ่ะ แรงๆได้ไหมอ่ะ ปุ้ง ปุ้งปุ้ง ทำไม เห็นรอยสักนี่ไง ทุกคนจะถามว่า ทำไมถึงไม่ขัดออก จะขัดออกทำไมอาบน้ำแล้วก็แค่ถูคือรอยสักรุ่นนี้จะบอกว่าโคตรแน่น จริง เราจะขัดออกให้เสียผิว กำพร้าเราทำไม ถูกไหม ผิวแล้วขัดออกถูออกไปทำไม เออ ถูกปะ ใช่ไหม เอ้าใช่เอ้าไม่ถึงจริงก็คือก็อาบน้ำปกติแต่แค่ไม่ขัดออก ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ค่อยขัดออกก็ว่ากันไป ผีหลอกปะไฟตรงนี้ผีหลอกปะ ไปทางนี้ได้ไหม ปึ้งปึ้งไป <laughs> นี่แก้มานี่ ปึ้งปึ้งปึ้ง ได้ไหม อ่ะอะไรแบบนี้ได้ไหมพอได้ ไม่มากไม่มากก็น้อย
I try not to see.
Myself all the time I was on it. The ground was waste away. Just that I need you here.
ใช่ครับตอนนี้มีโปรด้วยมีโปรด้วยนะครับในตะกร้านะครับก็คือลดอย่างละ 18% นะครับยกเว้นตัว Hydrate นะครับตัว Hydrate ลิปมาร์กยังไม่ได้ลดนะครับผมก็ทั้งตัว tint ทั้งตัว gloss นะครับใช่ ลด 18% หมดเลย สั่งแล้วด้วยอุ้ยเก่งมาก ไม้ทองคำโอ้โห ไม้ทองคำคืออะไร ฮะ ready to pay อันนี้คือแบบ เป็นกระเนื้อนัวไม่ใช่กระแดะนะกระเนื้อ กระแดะนั้นเป็นอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นกระเนื้อซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะก็เลย ไปถามคุณหมอครับใช่คุณหมอก็บอกว่า ตามอายุไขครับ กดไปเลยไม่ต้องมาขำกดไปเลย700 บาทเนี่ยได้กิฟต์ฟรี ชอบอะไรหมอทำดีๆถูก หมอ เหมือนกับว่ามักเป็นกระเนื้อใช่ไหมล่ะแล้วแบบเป็นเยอะมากเลยเขาก็แบบเฮ้ยอายุเท่านี้ไม่น่าเป็นนะครับหนูน้องอายุเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นไม่ไปเจอหมออีกเลย
I know about my life. And you take my I was so long, yeah. You see the moves out of you. You wanna control me, mercy. You wanna hear you. I can't sit, I can't lay. I be highway.
คิดว่าตอนเนี้ย ผมหรือหน้าอันไหนสุขภาพดีกว่ากัน แต่งหน้าโชว์อะไรนะครับทาหน้านะครับจะหลับแล้วครับ
Yeah.
Yourself all out of it. I want you to talk your but a lot of it. Always, always.
ไม่ฮัลโหลพี่หรอเดี๋ยวไปฮัลโหลครับแต่ตอนนี้ยังไม่ฮัลโหลนะฮะเพราะว่า นะยังไม่มีใครอยู่บ้านเลยมั้งเนี่ย <laughs> ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เอาเถอะ
To see
สวัสดีค่ะ เธอไม่ออก โน้
Always, always, don't pay attention. Always, always,
เห็นแล้วแคม ทาให้ดูหมดแล้วฮะ
Tell me that everything's alright. Can love me tonight? Can
เอสมาฟินฟิน
make it
จัดผมก่อน
Tell me that everything's alright.
หนูทาทุกคืนเลิศนะใช่ไหม นี่ปลาหรือขนมถ้วยฟุก
I got my eyes on the girls. You Don't make me a better way. Started
จากผู้ใช้งานจริงทุกอย่างทุกประการ
second chance to share our
ใช่พอแม็กทาเสร็จมันก็จะเปียกๆเงี้ยแหละ
It feels too right. Right from the moment.
หล่อ all the time เท่ all the time smart all the time ตะเนียววันนี้นะครับแม็กกี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับผม วันนี้นะครับได้มาลองกับลิปเซอรีสนะครับ นี่เคยดูปะคือแม็กชอบมากเลยแม็กดูแบบ ที20-30 คลิปติดเลย โซเชียลมีผลตอนนี้ เหนื่อยใจ ไม่เคยดูอาจารย์นะสวัสดีครับแอดมิน ไปลองหาดูนะ น่ารักมาก ริมมาร์คพี่ชายโคตรดีจากใจนะ20นี้เจอกันเห็นไหมเจอแล้ว ใช่ไหมล่ะเจอจริงหรือเปล่า มาเจอกันจริงหรือเปล่า20เนี้ย เอางี้18นี้ก่อน18มาเจอจริงเปล่า <laughs> 18งานไหนนะ18 20 28นะ จะไม่เจอกันได้ยังไงอ่ะ หืม ใช่ไหมครับ จะไม่เจอได้ยังไงอ่ะ
Can you love me tonight? Can you love me tonight? The mood isn't right.
สั่งแล้วแถมพ่อค้าไหมครับกด700ครับถ้ากด7 ล้านไม่แน่ <laughs> กด7 ล้านอาจจะไปโผล่อยู่หน้าบ้านนะครับ เคาะเองกับ <laughs> เคาะเองหน้าบ้านเลยนะฮะ
Can you love me? Can you love me? Can you love me? Can you love me tonight?
ลาหมดแล้วค่ะยกเว้นลาออก
Can you
<laughs> 20ไม่ว่างหรอ20เช้าตรู่ รวมพลไหมอันนี้แม็กไม่ทราบจริงๆนะครับ ไม่ทราบ
love me? Can you love me? Can you love me tonight?
ปากคล้ำเหรอปากคล้ำเอาอันนี้ไปบำรุงก่อนพอไปบำรุงเสร็จปุ๊บอยากลงสีไหนก็ลงได้เลยนะ อยากจะสวอตให้ดูมากเลยแต่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยไม่งั้นต้องไปอาบน้ำใหม่อีกรอบมั้ยเนี่ย หรืออยากดูไหมล่ะ
Tell me that love is short. Can you love me tonight? Can you love me tonight?
<laughs> มีกล้องโทรมา <laughs> มีกล้องโทรมา <laughs> ทำยังไงดี สวัสดี นายทำอะไรอยู่นะ ถ้าเกิดว่าสายแรกผ่านไปละ ถ้าเกิดสายสองมาเนี่ย มีเรื่อง แสดงว่ามีเรื่องด่วน ถ้าเกิดสายเดียวสายแรกเนี่ยแปลว่าอยากเมาส์ My boss call me นะครับ พี่ก้อง Heap Salon นะครับผม he's call me so this is a first call maybe he's like gonna mouth something gonna talk something or it's not like a urgent message so it's not an urgent call so yeah if he call like a second time that is something that is like an urgent something or maybe he just want to join the live <laughs> ลดไป20โลแล้วเก่งมาก สู้ๆนะครับอะไรแรงบันดาลใจสักอย่างหนึ่งแม็กอ่านไม่ค่อยทันนะครับผมก็สู้ๆนะครับผม แล้วก็แม็กก็จะลดด้วยนะฮะ สู้ๆด้วยกันนะครับ ถามก่อน พี่ก้องมาเหรอ พี่ก้องมาเหรอพี่ก้อง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแม็กรับไม่ได้แม็กกำลัง leave you กำลัง live อยู่ เฮ้ย เฮ้ยมีสองสายจริงด้วยว่ะ แป๊บนึงนะ เออ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรไหมอะ ทีนี้มีเขาพิมพ์มาว่าอะไรไหมอะ เขา งั้นเดี๋ยวแม็กมาใหม่รอแม็กแป๊บเดียวโอเคไหม รอแม็กแป๊บเดียวอย่าเพิ่งไปไหนกันนะทุกคนรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา โอเคไหมใจเย็นๆนะทุกคน